อืม
โอเคครับต้องกราบสวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Net ไม่สนโลกครับวันนี้เราจะพาเรารีวิวป่าอ้อยเราเป็นเวลาสี่ทุ่ม
ข้าวโพด
คลิปดึกแล้วอะไรโอ้โทษทีนี่ฮะเฮ้ย รถใครมาจอด เย้คนเอ้ยอันนี้รุ่นอะไรเนี่ย
เอ็ดพันหรือเปล่านี่
เวฟ เวฟร้อยเวฟหกร้อยห้าสิบ เอฟ หรือเปล่าใช่ไหม
เออ
น่าใช่แหละ โอ้ยดูล้อทองด้วยไม่รู้ล้อเดิมหรือล้ออะไรนะ
ดูดิ
ดูสติ๊กเกอร์แล้วรถเดิมๆไม่มีอะไรหรอก นะครับ นี่เป็นรถ นี่เบาะเบาะน่าจะแต่ง ของแต่งมีแล้วมากคันนี้ผมว่าน่าจะแรงรถในไฟฟ้าของหลายๆคนดูท่อท่อท่อ ดูท่อนะนี่นี่ดูนี่
ปะกล้วย กล้วย
ครับมาดูมาดูทางนี้ มีของแต่งไหม
มีท้ายสั้นไง
มีของแต่งโอ้ยดูคัดนิ่ม นะครับ มันมีรถมาเลยครับ
เฮ้ย
ไม่เป็นไรเรา
ไม่เป็นไรหรอก
ถ่ายคลิป มีอะไรมาครับ
อ๋อรถรถในซอย
ก็มารีวิวประมาณนี้เดี๋ยวรถรถรถมาอยู่ครับ
ส่งของ
รถส่งของครับเราเข้าไป นะครับของแต่งเราก็นี่อันนี้น่าจะเป็นของแต่งหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็
ถ้าเสียงสามสูบมาเอ้ยเสียงสามร้อยมามึงค่อยตกใจ
อ๋อ เราไม่ตกใจแล้วกัน นี่ครับ
อืม
ไม่รู้ว่าเขาจะด่าไหมเราฟังเสียงก็ได้อ่ะเรารีบฟังเสียงแล้วกัน นะเราฟังเสียงปั๊บติ๊กกดดัง นี่นะ นี่ฟังเสียงนะ เดี๋ยวแบบเบาๆเพื่อนเบาๆ ก็ประมาณนี้นะทุกคนก็แบบเสียงมันก็ได้นะ
เราดูชมดึกแล้วไม่ได้
มันดึกแล้วครับตอนนี้เขาจะด่าเขาจะด่าพ่อเรานะตอนนี้ รีวิวเดี๋ยวนี้ถ่ายคลิปไม่ค่อยถ่ายตอนกลางคืนตอนเช้าหรอกกลางคืนอย่างเดียวมันว่างนะ ก็แบบคนมันจะว่าง ก็เดี๋ยวไปชมชมตอนขับไหม ตอนขับกลับบ้านกลับที่เดิมไหม
อะ
เอาได้อะคลิปจะได้งานแล้ว
อะเราจะปิดไง
ก็เดี๋ยวไปปิดที่บ้านนะ ได้เลยไปขึ้นรถท่าน นี่ก็เป็นครั้งแรกที่ผมนะครับเดี๋ยวลองดูคิวกันครับ เอาแบบถ่ายถ่ายแบบข้างหลังก็ได้
อ่ะสเต็ปเดิม
โอ้ไม่เอาแบบนี้มันเหมือนติดอกเลยเอาแบบถ่ายข้างหลังก็ได้เห็นหลัง
เฮ้ย
นี่ครับฟิวคนซ้อนสูงไหมท่าน
สูงดิ ตีลังกาเฮ้ยอย่าดีดปัดมือ
เฮ้ย เดี๋ยวเข้าป่า รถอันนี้ไม่น่าแต่งรถใช้งานใช่ไหม
ใช่ ลมโกกากชัวร์เลย
วิวมันดีนะโยคนเนี่ยดู โคตรได้อะ คือการขับผมว่ามันก็แรงนะ ครั้งแรกผมขับเลยผมขับไม่เป็นหรอก
วนวนไหม
ฮะ เอาวนก็ได้ถึงนี่ก็น่าจะพอดี
วนไหม
แล้วขับแบบชิวๆคลิปเราอาจจะสั้นนะทุกคนเพราะว่า มันดึกแล้วเราไม่อยากจะรบกวนเขาเพราะท่อมันดัง เฮ้ย กบ เขาจะด่านะเขาจะด่า ก็ ก็ประมาณนี้นะทุกคนก็ feel ขับมันก็ ก็ได้นะก็แบบ ก็ใช้ได้อะ ไอ้นี่ X-Max วิ่งเปล่า X-Max อะวิ่งเปล่า เจ้าของ X-Max ไหนวิ่งเปล่า
เดี๋ยวรอรถเก็บเลยแล้วกัน
โอ้โหเฮีย
อะไรนะ
ถ่ายรูปบังคับเลย
เออถ่ายดีสุด
ก็โอ้ยจะถ่ายดิท่านเดี๋ยวติด ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ฝากกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ